คราวนี้ให้เรียนเปิดชีตมาที่หน้า 30 นะลูก แล้วก็มาดูในส่วนของอัตราส่วนตรีโกณมิติของมุมพื้นฐานนะ จะเป็นการหาค่า sin cos tan ของมุมพื้นฐานก็คือ 0 30 45 60 แล้วก็ 90 องศานะ ว่ามันจะหายังไง โดยพ่อจะสอนกฎมือซ้ายนะ เด็กๆเอามือซ้ายขึ้นมาลูกเอามือซ้ายขึ้นมา แล้วที่มองไปที่หัวแม่มือของเรา ตัวนี้จะแทน 0 องศานะ นิ้วชี้คือ 30 องศา นิ้วกลาง 45 องศา นิ้วนาง 60 องศา แล้วก็นิ้วก้อยนะ 90 องศา ตัวนี้ให้เราหันฝ่ามือเข้ามาหาตัวเองนะลูก ฝ่ามือซ้ายนะ หันเข้ามาหาตัวเอง คราวนี้เวลาเราจะหาค่าไซน์เนี่ย เราจะดูยังไง วิธีการก็คือ ถ้าเกิดเราจะหาค่าไซน์ให้เราเอารูทนิ้วซ้าย รูทซ้าย ส่วน 2 นะ อย่างเช่น เราต้องการหาไซน์45 นะ ไซน์45 45 คือนิ้วกลางใช่ไหมลูก ให้เราหักนิ้วกลางลงมา พับนิ้วกลางลงมานะ พับนิ้วกลางลงมานะ แล้วจะเกิดนิ้วที่อยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเห็นไหมฝั่งซ้ายเนี่ยจะเหลือ 2 นิ้ว ฝั่งขวาก็เหลือ 2 นิ้ว แต่ค่าไซน์เนี่ยเราจะดูรูทฝั่งซ้ายก็คือ 2 นิ้วนี้ เพราะฉะนั้นไซน์45 เนี่ยมันจะได้รูท2ส่วน 2 ตามสูตรนี้เอง โอเคไหมไซน์45 จะเท่ากับรูท2ส่วน2ลองดูไซน์60ลูก ไซน์60 หักนิ้วนางลงมา หักนิ้วนางลงมารูทซ้ายมีอยู่ 3 นิ้ว เพราะฉะนั้นมันจะได้รูท3ส่วน2นั่นเอง นี่คือไซน์60 จะได้รูท3ส่วน2ไซน์90 หักนิ้วก้อยลงมานะหักนิ้วก้อยลงมาไซน์90รูทซ้ายก็จะเป็นรูท4ส่วน2ใช่ไหม ซึ่งรูท4ถอดออกมาได้2 2ส่วน2ก็จะได้ 1 เพราะฉะนั้นไซน์90 มีค่าเท่ากับ 1 นั่นเองอันนี้คือตัวอย่าง ต่อไป cos ล่ะ cos เนี่ยจะเป็นรูทขวาส่วน2ลูกรูทขวาส่วน2เช่น cos 30 cos 30 หักนิ้วชี้นะ cos 30 หักนิ้วชี้ แล้วเราจะเอารูทขวาก็คือ ฝั่งขวานะก็จะมีอยู่ 3 นิ้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย cos 30 จะได้ root 3ส่วน 2 โอเคไหม ลอง cos 60 ดูบ้างนะ cos 60หักนิ้วนี้ นะ root ขวาก็คือ root 1นะ root 1ส่วน 2 ก็คือ1ส่วน 2 นั่นเอง อันนี้คือ cos 60นะเรียบร้อย อันนี้ดู sin ดู cos นะ ต่อไปเราไปดู tan บ้างนะครับ tan เนี่ยมันคือ sin ส่วน cos tan เนี่ยมาจาก sin ส่วน cos เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาตัวนี้มาหารกันเนี่ยเห็นไหม นะ root ซ้ายส่วน 2 หารด้วย root ขวาส่วน2อะลูกนะเราก็จะเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนใช่ไหมก็จะคูณด้วย 2 ส่วน root ขวา เพราะฉะนั้น 2 ตัดกับ 2 มันก็จะเหลือ root ซ้ายส่วน root ขวานั่นเอง ดังนั้น tan theta เนี่ยเท่ากับ root ซ้ายส่วน root ขวานะ ถ้าเกิดว่า ค่า tan อันไหนที่มันติด root เป็นตัวส่วนติด root เนาะเราก็จะคูณด้วย ตัวนั้นเข้าไปเพื่อให้ตัวส่วนมันไม่ติด root ก็เรียบร้อยละนะอย่างเช่นอ่ะ tan 60นะ tan 60 tan 60หักนิ้วนางลงมา เราจะได้ root 3ส่วน root 1นะ root 3ส่วน root 1แสดงว่า tan 60จะเท่ากับ root 3เฉยๆโอเคไหมเนี่ยเสร็จละ นะเพราะฉะนั้นแหละเรามีแค่มือซ้ายนะแล้วก็ รู้ว่านิ้วไหนแทน มุมที่มีขนาดเท่าไหร่นะแล้วก็มารู้ว่า เนี่ยหายังไงเนาะเราก็จะได้ อัตราส่วนตรีโกณมิติของมุมพื้นฐานทั้งหมดเลย นะอ่ะไหนเราลองมาเขียนกันดูนะ เรามาเริ่มที่ ฟังก์ชัน sin กันก่อนเลยนะ sin theta นะอันนี้ sin theta ค่า sin theta พ่อจะเขียนลงตรงนี้นะซึ่งมีมุมขนาดต่างๆนะ sin 0หักนิ้วหัวแม่มือ root ซ้าย มันจะมีอยู่0นิ้วเพราะฉะนั้นเนี่ย root ซ้ายส่วน2ก็คือ root 0ส่วน2ก็จะได้0นั่นเอง ต่อไป sin 30หักนิ้วชี้ลงมา root ซ้ายก็คือ1ส่วน2 45 sin 45หักนิ้วกลางจะได้ root 2ส่วน2 sin 60หักนิ้วนางนะ root 3ส่วน2 sin 90หักนิ้วก้อยนะ root 4ส่วน2ก็คือ2ส่วน2ได้1นั่นเอง ต่อไป cos นะ cos 0หักนิ้วโป้งนะ root ขวาก็คือ4 root 4นะลูก root 4ส่วน2ก็คือ2ส่วน2ได้1นะ cos 30หักนิ้วชี้หักนิ้วชี้ root ขวาก็คือ root 3ส่วน2นะ ต่อไป cos 45 หักนิ้วกลาง ได้รูท2ส่วน2 cos 60 หักนิ้ว นาง หักนิ้วนางนะ ก็จะได้1ส่วน2นะ แล้วก็สุดท้ายเนาะ cos 90 cos 90 รูทขวาก็คือ0นะรูทขวาส่วน2ได้0นะลูก เรียบร้อย จะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นค่าที่คล้ายๆกันระหว่าง sin กับ cos เนี่ย มันคล้ายๆกัน คือยังไงเอ่ย คือ sin 30 จะเท่ากับ cos 60 นะ sin 45 เท่ากับ cos 45 sin 60 เท่ากับ cos 30 sin 90 เท่ากับ cos 0 sin 0 เท่ากับ cos 90 เนื่องจากว่า sin กับ cos เนี่ยมันเป็น co-function กัน จริงๆแล้วชื่อเต็มๆของมันก็คืออันเนี้ยคือ sin นะ sine ส่วนตัวเนี้ยคือ cosine นะเติม co เข้าไปข้างหน้า มันก็เป็น co-function กัน คราวนี้ถ้าเป็น co-function กันเนี่ย หมายความว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นมุมที่บวกกันแล้วได้ 90 องศาเนี่ย ค่าที่ได้มันจะเท่ากัน อย่างเช่น sin 30 กับ cos 60 เนี่ย เห็นไหม sin 30 กับ cos 60 sin กับ cos เป็น co-function กัน 30 บวก 60 มันจะได้ 90 เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าที่ได้มันจะได้เท่ากันนะเห็นไหม sin 45 กับ cos 45 เห็นปะได้เท่ากัน เพราะว่า 45 บวก 45 มันได้ 90 นะ หรือไม่ก็ 90 กับ 0 องศาอย่างเงี้ย เนาะ ได้เช่นเดียวกัน โอเค ต่อไป tan นะลูก tan 0 tan คือรูทซ้ายส่วนรูทขวา ก็หักมาเลย หัก 0 องศานะ หักหัวแม่มือ รูทซ้ายได้ 0 รูทขวาได้ 2 เพราะฉะนั้นคือ 0 ส่วน 2 ก็ได้ 0 นั่นเอง ต่อไป tan 30 รูทซ้ายได้ 1 รูทขวาได้รูท3นี่ 1 ส่วนรูท3แต่เวลาเราคิดเลขต่อไปเนี่ย เราอาจจะเอารูท3ส่วนรูท3เข้ามาคูณนะ มันจะได้รูท3ส่วน3นั่นเอง แต่ว่าไม่จำเป็นเนาะ ติดไว้แค่นี้ก็พอ เดี๋ยวตอนคิดเลขค่อยทำเนาะ เดี๋ยวจะสับสนนะครับ ต่อไป tan 45 องศา รูทซ้ายกับรูทขวาเห็นไหมมันเท่ากันเลย เป็นรูท2ส่วนรูท2เนาะ จะได้ 1 นั่นเองนะ ต่อไป tan 60 รูทซ้ายนะ ได้รูท3ส่วนรูทขวาก็คือรูท1 3ส่วน1รูท3ส่วน1เนาะ ก็ได้รูท3เฉยๆ แล้วก็ 90เนาะ หักนิ้วก้อยเนาะ รูทซ้ายส่วนรูทขวานะลูก รูทซ้ายเนี่ยได้2ก็คือรูท4อ่ะถอดออกมาได้2แต่รูทขวาเนี่ยมันเป็น0เพราะฉะนั้นเนี่ยมันส่วนด้วย0น่ะ มันก็เลยจะไม่นิยามนะ เพราะฉะนั้น tan 90เนี่ยหาค่าไม่ได้นะ ไม่นิยาม โอเค นักเรียนต้องจำพวกนี้ให้ได้ทั้งหมดนะ โอเคนะ